ครับก็ขอสวัสดีนะครับมายังพี่น้องสาธุชนทุกท่านครับกับผมผู้ใหญ่มานพแสงอรุณครับผู้ใหญ่บ้านหมู่สามตะคองหลง นะครับในวันนี้ต้องกราบขอบพระคุณนะครับขอกราบขอบพระคุณพี่น้องนะครับวาสกวาสิกาสาธุชนผู้ใจบุญทุกท่านที่ได้มาร่วมบุญกฐินสามัคคีของวัดใหม่อัมพรนะครับซึ่งเป็นวัดเก่าแก่นะครับถืออีกชื่อหนึ่งก็คือวัดน้อยนะครับในแต่ละตำบลนั้นจะต้องมีทั้งวัดน้อยและวัดใหญ่ตำบลสูงเนินก็เช่นเดียวกันนะครับวัดแห่งนี้เป็นมีชื่อว่าวัดน้อยวัดใหม่อัมพรก็เป็นวัดของครูบาอาจารย์นะครับท่านหลวงปู่ผลนะครับที่ท่านได้มรณภาพลงเมื่อ สองสาม ปีที่ผ่านมานะครับด้วยแรงบุญแรงศรัทธาที่พี่น้องสาธุชนได้ร่วมบุญกุศลในครั้งนี้นั้นต้องกราบขอบพระคุณทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับในนามของตัวแทนกรรมการวัดใหม่อัมพรนะครับซึ่งก็ถือว่าวันนี้เราได้มาร่วมพลังบุญพลังศรัทธาแรงสามัคคีของพี่น้องนะครับชาวตลาดอำเภอสูงเนินอย่างแท้จริงนะครับก็ต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านไว้ในโอกาสนี้ครับ
ถาวาริวหา ปุรา ปริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจตุ สัพเพ โกเรนตุสังกปาจันโทปัณณะระโส ยะถา มะณิโชติระโส ยะถา อาภิวาทนาสีเลสนิจจังวุฒาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลังกาเลททันติสปัญญาวจัญโยวีสมัจรากาเลนะดินนังอริเยสุปชุภูเตสุสาติสุวิปัสสันนมนังตัสสวิปุลาโหติทักขินาเยตัสสะอนุโมทันติไวยาวัจจังกโรติวะนะเตนะทักขินาโอลาเตปิปุญญาสบากิโนตัสมาตเตอัปปติวานจิตโตยันตดินนังมหาพลังปุญญานิปะระโลกัสสมิงปฏิทาโหติปานินันติภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสัทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะสัทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสเตภวันตุเต
โอ้